สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับทีมงาน CyberBIZ กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และที่อยู่ในมือทีมงานตอนนี้ นี่หลายท่านคงทราบแล้วว่าคือ Apple AirPods นั่นเองนะครับนี่ Apple AirPods นะครับผมเป็นหูฟังไร้สาย ตัวแรกจาก Apple นะครับ ออกแบบมา เพื่อ iPhone iPad และสามารถใช้กับเครื่อง Mac ใช้กับโทรศัพท์แบรนด์อื่นๆได้นะครับ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ย นอกจากที่จะรองรับอุปกรณ์ของ Apple ด้วยกันเองแล้วเนี่ยเขายัง คือตัวเขาก็เป็นเหมือนกับแบบว่าหูฟัง bluetooth นั่นแหละเหมือนหูฟัง bluetooth ของแบรนด์อื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะรองรับอุปกรณ์ได้หลากหลายมากนะครับ กับราคานี่ระดับ 6,000 กว่าบาทเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันวันนี้เราก็นี่ทีมงานเพิ่งได้มานะครับ ได้มาสดๆร้อนๆเลยก็เนี่ยเอามาแกะกล่องกันตรงนี้เลยนะครับ ก็ไม่รู้ข้างในจะเป็นยังไง นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ตัวกล่องก็จะเป็นสไตล์ของ Apple นะครับ มีโลโก้ Apple อยู่ตรงนี้ข้างหลังเป็น รูปของ Product นะครับผมแล้วก็มีบอก รายละเอียดเล็กน้อยนะครับ ว่ามีเป็นนี้เป็น AirPods with charging case นะครับ ก็คือเคสเขาเนี่ยจะชาร์จไฟได้นะครับผม ก็ในส่วนรายละเอียดปลีกย่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะลงเป็นบทความรีวิวบนเว็บ cyberbiz.in.th นะครับผมอันนี้เรามาแกะกล่องให้ดูกันคร่าวๆก่อนดูการใช้งานคร่าวๆก่อนว่าเขาใช้งานกันยังไงนะครับผมนี่ Apple AirPods นะเปิดกล่องกัน ปึ๊บเปิดออกมาเสร็จ ก็สไตล์ Apple นะครับ มีแปะหน้าด้วยคู่มือก่อนนะครับ Design by Apple in California นะครับ เปิดออกมา ปึ๊บก็จะเป็นตัว AirPods นะครับ Apple AirPods อันนี้เป็นเคสนะครับ มาเป็นเคสโอ้อันนิดเดียวเองนะครับผมเนี่ย สวยงามนะครับ เอามาแกะกันนะครับ ก็แพ็กเกจจิ้งอะไรก็ยังเหมือนโอเคนะครับเหมือนเดิม ครับผมแล้วนี่ก็คือ เคสใส่ Apple AirPods นะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบอื่นๆต่อกันนะครับ ก็นี่คือเคสเขาเคสเขาจะมีแบตเตอรี่อยู่ข้างในนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือด้านในเนี่ยจะมีหูฟังอยู่เห็นไหมฮะ เมื่อเราใช้งานเสร็จ นะอันนี้ข้างขวาข้างซ้ายนะ ใช้งานเสร็จปุ๊บเราเอากลับมาเสียบที่เคส มันจะเป็นแม่เหล็กดูดเข้าไปนะครับจากนั้นมันก็จะชาร์จไฟให้กับอันเนี้ยให้กับตัวหูฟังอย่างนี้นะครับผม ก็สำหรับสเปค พวกแบตเตอรี่การชาร์จอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมไปอธิบายในเว็บละกันนี้ผมขอแกะให้ดูก่อนคร่าวๆแกะกล่องให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ อธิบายคร่าวๆแล้วมาดูด้านหลัง ด้านหลังตรงนี้จะมีปุ่มเห็นไหมฮะตรงเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆกับปุ่มกด ทำ ตีแบบว่าคือแบบว่าออกแบบให้ได้เนียนกับตัวเคสเลยก็คือปุ่มอันนี้ไว้สำหรับ sync เวลาเราใช้กับ device อื่นๆที่ไม่ใช่ของ Apple นะครับ คือกดเพื่อกระตุ้นให้ตัว bluetooth ในแน่มันทำงานเพื่อเรียก การเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆที่ไม่ใช่ของ Apple นะครับผมกดตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าไว้กระตุ้นให้มันทำงานนั่นแหละบางทีมันอาจจะแบบมีไปนิดนึงอะไรเงี้ยก็กดตรงนี้ให้มันกระตุ้นได้นะครับด้านล่างตรงนี้เป็นพอร์ต Lightning นะครับเนี่ย Lightning ก็เอาไว้ชาร์จนะครับชาร์จตัวเคส นะครับชาร์จตัวเคสเพื่อจะได้เอาเคสมาชาร์จหูฟังเวลาเราใช้งาน นะครับผมด้านในโอ้นี้เรียบๆนะครับไม่มีอะไรการออกแบบดีนะฮะวัสดุนี่ถือว่าแบบโอ้พรีเมียมเลยนะฮะแล้วมันแน่นหนามากนะครับเนี่ยส่วนตัวหูฟังออกมาให้ดูกันหน่อยนะครับหูฟังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ทุกท่านคงเคยเห็นแล้วล่ะ ก็ไม่รู้จะมาพูดซ้ำทำไมก็คงเคยเห็นกันแล้วนะฮะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือน้ำหนักเนี่ยกำลังดีนะครับและที่สำคัญก็คือ เวลาเราเอามาสวมหูออกกำลังกายเท่าที่เขาทดสอบกัน นะครับหลายสื่อแล้วทดสอบกันวิ่งจะ กระชากหัวอะไรยังไงไม่เห็นมันหลุดเลยนะครับอันนี้ก็ลักษณะประมาณนี้นะครับส่วนวิธีการเชื่อมต่อเห็นเขาว่าง่ายมากเนาะเดี๋ยวเราลองทำให้ดูหน่อยนี่ติดแล้วติดเอง ไม่ต้องกดอะไรเลยแค่ดึงหูฟังออกไปมันก็ติดเอง นะฮะอันเนี้ย อันนี้ไฟสถานะนะครับ อันนี้น่ากำลังหาสัญญาณอยู่ เดี๋ยวลองดูนี่ก็ใครเขาบอกเชื่อมต่อง่ายมากแค่เราใช้ iPhone สมมติ iPhone 7เงี้ยแล้วเราอยู่ใกล้ๆ นะฮะเราแค่เอาเครื่องนี้มาใกล้ๆนะฮะเดี๋ยว มันจะค้นหาด้วยกันเอง อ๋อ คือไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอแล้วสมมุติถ้าเกิดเราปิด bluetooth ล่ะอันนี้คือผมเปิด bluetooth ไว้ไง ถ้าเราเปิดปิด bluetooth ล่ะ ไม่มาเราต้องเปิด bluetooth ก่อน อ๋อเพิ่งรู้อ๋อนี่ พอเปิด bluetooth ปั๊บมันจะเชื่อมต่อกันเองนะครับมันจะเรียกหากันเลยนะครับแค่จากนั้นเราแค่กด connect มันก็จะมีสถานะแบตเตอรี่ขึ้นมาในนี้เลยนะครับปรากฏที่ iPhone เลยว่าตอนนี้ ตัวหูฟังแบตเตอรี่เท่าไหร่แล้วก็ตัวเคสแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับแล้วมันก็จะมาแสดงในส่วนของ notification ด้วยนะครับ นี่ในส่วนของแบตเตอรี่เห็นไหมฮะตัว iPhone นี่ Apple AirPods ก็คือตัวหูฟังข้างในแล้วก็ตัวเคสแบตเตอรี่เท่าไหร่ ก็จะแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคเลย นะครับ ใช้ง่ายนะฮะแค่เนี้ยก็คือใช้ได้แล้วครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูการใช้งานกันนะครับเจ้า Apple AirPods กับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อกับ iPhone ไปแล้วนะเมื่อกี้เราเชื่อมต่อกับ iPhone 7 ไปละ คราวนี้ความพิเศษของ AirPods เนี่ยถ้าเกิดคุณใช้เป็น Apple Family ก็คือไม่ว่าจะเป็นเครื่อง Mac iPad Pro อะไรทุกอย่างเลยเนี่ยแล้วคุณใช้งาน ร่วมกันทั้งหมด เจ้า AirPods ตัวเนี้ยเชื่อมต่อครั้งเดียวกับอุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่ง สมมติเนี่ยใน3ตัวเนี้ยผมเชื่อมกับ iPhone 7 ไป เครื่อง Mac จะรู้จักอันนี้ด้วยนะครับรู้จัก AirPods ด้วย iPad Pro ที่อยู่ข้างๆผมก็จะรู้จักเจ้า Apple AirPods ด้วย โดยที่เราไม่ต้องมานั่ง pair ใหม่นะครับ ปกติหูฟัง bluetooth คุณย้ายจาก iPhone ไปฟังบนเครื่อง Mac เครื่อง PC คุณก็ต้อง disconnect อันนี้ก่อน ไปกด pair อันนี้ใหม่ ใส่ passcode อะไรอีกวุ่นวายนะครับ พอจะฟัง จะย้ายจากเครื่อง Mac มาฟังให้นี่ก็ต้องมา pair กันใหม่อะไร บางทีก็ชนกันเละเทะหมด แต่สำหรับ Apple Apple บอกไม่จำเป็นครับ คุณเชื่อมต่อครั้งเดียวนะครับ และ Apple Family ที่อยู่ในบ้านคุณทั้งหมดจะรู้จัก AirPods Apple AirPods ทันทีนะเดี๋ยวผมทดสอบให้ดู อย่างตอนนี้ผม ขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ เนี่ยเมื่อเราใส่ปุ๊บเสร็จปุ๊บเนี่ย ไอใน AirPods มันจะมีเสียงดังตึ้งขึ้นมา เพื่อให้รู้ว่าตัวหูฟังทำงานแล้ว โดยทั้งหมดเนี่ยควบคุมผ่านชิป นะครับชิปของชิป W1 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็อันนี้เสร็จปุ๊บเมื่อเราสวมหูฟังเสร็จเห็นไหมฮะตัว iPhone นะฮะซึ่งเป็นตัวเชื่อมต่ออันแรกที่ผมได้ทดสอบไป ที่ผมได้ลองเชื่อมต่อ กันเนี่ยมันจะขึ้นว่าทศวรรษ AirPods ทันทีนะครับก็คืออัตโนมัติทุกอย่างคุณไม่ต้องมานั่งสลับเลย คุณกดฟังเสร็จ เสียงออกในตัว AirPods ทันที นะทันทีเลย แล้วเมื่อเราถอด AirPods ออก ปุ๊บ ถอด AirPods ออกเพลงจะหยุดนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดคุณอยากฟังเพลงแล้วคุณไม่ได้ใส่ AirPods แล้วอยากฟังใน iPhone ล่ะ คุณก็แค่กด play ต่อ ระบบจะรู้ทันทีว่าตอนนี้เราไม่ได้ใส่ AirPods เพราะฉะนั้น คนใช้เนี่ยมันต้องการจะฟังจากไอ้ตัวนี้ มันก็เลยมาออกที่นี่แทน แล้วเมื่อเราใส่ AirPods ล่ะ ระหว่างนี้ อยู่ดี นึกเอะใจอยากจะฟังในนี่กะมาใส่หู เห็นไหมฮะ หยุดแล้วมาเล่นต่อในนี้ทันที แล้วเมื่อถอดออก มันจะเป็นการหยุดชั่วคราว เห็นไหมฮะ ทุกอย่างจะทำเป็น ระบบแบบอัตโนมัติทั้งหมดนะฮะ เพราะว่าเป็นคอนเซ็ปต์ของ Apple อยู่แล้วว่าต้องการอะไรที่เป็นมินิมอลแล้วก็เรียบง่ายใช้งานง่ายทุกอย่าง ทุกอย่างแบบผู้ใช้ไม่ต้องมานั่งสับสนไม่ต้องมานั่งสนใจอะไรเลย คุณมีหน้าที่ใช้งานตามความรู้สึกของคุณนั่นเองนะครับอ่ะแล้วเมื่อหลังจากนั้น เมื่อกี้ผมเชื่อมจาก iPhone 7 ใช่ไหมคราวนี้เครื่อง Mac ผมรู้จักด้วย ไม่ได้ pair ใหม่ด้วย มัน pair อัตโนมัติเลยนะฮะ ก็แค่นี่ครับ แต่อย่าลืมอุปกรณ์ทุกตัวต้องเปิด bluetooth ก่อนนะแต่ใช้ตัวนี้ได้ จะใช้ตัว AirPods ได้เนี่ย นี่ bluetooth เสร็จ คุณจะเห็นว่าทศวรรษ AirPods ขึ้นมาทันที คุณแค่กด Connect เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ฟังเพลงได้ เหมือนกันนะฮะ อันนี้ไม่ได้ใส่มันก็เลยไปออกที่ตัวเครื่อง Mac เมื่อเราใส่เสร็จ นะ ย้ายมาฟังในหูฟังทันที เห็นไหมฮะ ก็มาออกที่ทันที เมื่อเราถอดออก จะเป็นจุดการหยุดชั่วคราวนะฮะ นะกดเล่นได้ อ่ะ เล่นต่อทันทีนะก็เหมือนใน iPhone 7 แน่นอนว่า iPad Pro ซึ่งทุกอันเนี่ยใช้ RT iCloud เดียวกันหมดเนี่ย <laughs> ก็รู้จักตัว Apple AirPods เหมือนกันนะครับ ก็เปิด bluetooth ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน จะฟัง Starboy ซะหน่อย อ่ะ Apple AirPods ไอ้พสวัสดิ์ AirPods เหมือนกัน ขึ้นมาเหมือนกันเห็นไหมฮะ เมื่อเราใส่ปุ๊บ รอสักครู่ฮะ
I'm tryna put you in the worst mood. P1 cleaner than your church shoes.
เรียบร้อย แต่อันนี้อาจจะช้านิดนึงนะครับเมื่อครู่ แต่เท่ากับว่าทุกอย่างอ่ะมันเป็น automatic หมด คุณไม่ต้องมานั่ง disconnect แล้วมานั่ง pair นะครับ แต่บางทีมันถ้าเกิดเปลี่ยนบ่อยๆอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะมีอย่างเมื่อกี้มันออกแนวแบบ มีสะดุดนิดนึงนะฮะ แต่มันก็ยังเชื่อมต่อได้ ถอดออกก็ เป็นการหยุดเล่นชั่วคราวเหมือนกัน ใส่เข้าไปใหม่มันก็ กด2ทีอย่างนี้ไปเรียกการรีซิรินะฮะ ก็ยังเล่นได้ปกติทุกอย่าง นะทุกอย่างโอเคเลยนะฮะอยากจะกลับมาเล่นนี่อีกก็ได้ นี่ก็พยายามทดสอบวนๆให้ดูเลยนะเนี่ย จะต้องสลับงี้หน่อย นะฮะสลับนิดนึง มาออกแล้ว แต่ต้องรอนิดนึงนะมันคงไม่ได้ทันใจอะล่ะฮะไม่ได้แบบเปลี่ยนปุ๊บมันขึ้นมาเลยอะรอแป๊บนึงก็ขึ้นมา แต่เรียกว่ามันง่ายนะผมว่าวิธีนี้แบบ มันทำให้ตัวดู Apple AirPods นี่มันดูดีมากเลยนะฮะ ส่วนการทดสอบไอ้เรื่องแบบ ใช้เวลาวิ่งออกกำลังกายเนี่ยคิดว่าคงเห็นของต่างประเทศแล้วก็คนไทยหลายคนก็เทสไปแล้วนะผมว่ามันหลุดยากมากนะเพราะผมก็ได้มีโอกาสได้สัมผัสไอ้ตัวเนี้ยก่อนหน้านี้มาแล้วก็รู้สึกว่าจะหลุดยากอยู่นะครับลองดูคลิปวิดีโอได้ผมอัดเอาไว้ผมบันทึกเอาไว้ให้ดูเนี่ยเห็นไหมสะบัดหัวขนาดไหนมันก็ดูจะหลุดยากดีนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะแต่ราคามันก็สูงไปนิดนึงเนาะ อ่ะครับสุดท้ายนะฮะเมื่อเราใช้งานเจ้า Apple AirPods เสร็จแล้วเนี่ย คุณก็แค่เอาเสียบลงไปในเคสเหมือนเดิมนะครับก็ตามข้างเลยครับหูข้างขวาก็อยู่ด้านนี้ นะฮะจะเป็นแม่เหล็กดูดลงไปนะฮะนี่หูซ้ายเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วตรงนี้มันจะมีไฟสถานะอันนี้ก็คือชาร์จนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ก็คือดึงแบตเตอรี่จากเคสมาสู่ตัว AirPods ตัวนี้นะครับอัตโนมัติเราก็ปิดเก็บใส่กระเป๋าไปนะครับแล้วเมื่อถึงบ้านเราก็แค่เสียบ Lightning ชาร์จกับอะแดปเตอร์ของ iPhone ปกติได้นะครับหรือจะชาร์จกับ power bank อะไรเงี้ยก็ทำได้นะครับเสียบผ่านตัวนี้ นั่นเองนะครับโดยในกล่องลืมพูดตอนแกะกล่องไปเนาะผมก็แกะกล่องไม่ค่อยจะเป็น นี่มันก็จะมีสาย Lightning แถมมาแต่ไม่มีอะแดปเตอร์ USB มานะครับเพราะว่าเขาให้ใช้กับตัวของ iPhone ได้ นั่นเองครับเนี่ยก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับตัว Apple AirPods อันนี้เป็นคลิปพรีวิวแบบแกะกล่องเนาะก็คงยัง ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากมายนะครับ ผมเองก็เพิ่งได้รับมาแล้วก็ ยังไม่ได้ ทดสอบแบบละเอียดเลยนะครับ ส่วนการเชื่อมต่อกับตัว Android เองตัวนี้ทำได้นะฮะ ก็คือกดตรงนี้แหละ มันก็จะเป็นตัวกระจายสัญญาณไปแล้วเราก็ใช้วิธีการ pair ปกติ นั่นเองนะครับทำได้เหมือนกันหมดนะครับ ก็คือพูดง่ายๆ คนที่ซื้อตัวนี้มาแล้วที่บ้านมี device เยอะๆเนี่ยใช้งานได้หมดนะครับ ใช้งานได้เหมือนหูฟัง bluetooth ทั่วไปนะครับ แต่จะ ดีที่สุดสำหรับอุปกรณ์ของ Apple Family ทั้งหมด MacBook iPad iPhone iPod อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้จะใช้งานดีที่สุดนะครับ โดยเฉพาะ iPhone 7 เนาะมันจะ match กันมากนะครับ อย่างเมื่อสักครู่ที่ผมทดสอบให้ดูก็คือการเชื่อมต่อครั้งแรก แค่เปิดฝาออกนะครับมาวางใกล้ๆอุปกรณ์ Apple เลยเนี่ย มันเชื่อมต่อทันทีเลยเห็นไหมไม่ต้องไปกดอะไรนะ เข้า bluetooth เลือก device กด pair ใส่ passcode อะไรอย่างนี้ไม่ต้องเลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ทีมงาน CyberBIZ ก็ขอไปก่อนนะครับ ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยยังไงก็ติดตามในเว็บ cyberbiz.in.th นะครับ หรือว่า manager.co.th ได้ครับผม วันนี้ก็ไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ผมขอแถมท้ายนิดนึงนะฮะ ตอนนี้ผมใส่ Apple AirPods อยู่นะครับ แล้วผมก็ต่อกับเครื่อง Mac ตัวนี้เป็น MacBook Pro นะครับ 13 นิ้ว ปี 2011 มันเก่ามากแล้วนะครับ คือตัวเนี้ย เครื่องผมจะบอกตรงๆนะผมเชื่อมต่อ bluetooth หูฟังอื่นๆอ่ะ รุ่นอื่นๆ แบรนด์อื่นๆอ่ะ โอ้โห มันกระตุก บางทีมันกระตุกมาก แต่ไอตัวนี้ดันไม่เป็นนะฮะ อาจจะเป็นเพราะเป็น Apple ด้วยกันเนาะ ก็เลยแบบลื่นไหลดีนะฮะ เสียงปกติเนี่ยเชื่อมต่อกับ bluetooth แบรนด์อื่นๆ บางทีมันเหมือนกับแบบว่า ภาพอ่ะมันไปก่อนเสียงแต่ตัวนี้ไม่เป็นทุกอย่างลื่นไหลดี อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อดีของการใช้อุปกรณ์ Apple ด้วยกันนะครับ แต่อันนี้ผมจะมานำเสนอให้ดูว่าถ้าเกิดระหว่างที่ผมดู YouTube นะ ไม่ได้ฟังเพลงจาก iTunes นะครับ ก็สมมุติฟังในหูฟัง โอเค ปกติ แต่เมื่อเราอยากจะถอดหูฟังออก เดี๋ยวดูนะครับ ถอดออกปุ๊บ เสียงจะมาเล่นที่นี่ทันทีเลย ใช่ไหมฮะ เออ ดีนะผมว่า นี่ใส่อีก ชิป W1 จะเรียนรู้นะครับ ว่าตอนนี้เราถ่ายหรือถอดหูฟังอยู่ นะครับผม อย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ ผมว่าดีเลยถอดออก ข้างเดียวนี้ก็ได้นะสำหรับตัวเครื่องการเชื่อมต่อเครื่อง Mac เนี้ย ถอดเข้าถอดออกข้างเดียวได้เหมือนกันนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย ก็จะมาเล่นที่นี่นะฮะ แล้วเมื่อเราเคาะ2ที มันก็จะเป็นการเรียก Siri ขึ้นมานะครับผม เหมือนใน iPhone นะครับ ก็ถือว่าอันนี้เป็นข้อดีมากๆนะครับผม แล้วก็คง Apple เขารู้สึกว่าเขาจะใช้วิธีการคิดในการทำอย่างเงี้ย เนี่ยถอดเข้าใส่หูฟังเสียงออกหูฟังนะพอถอดหูฟังออกเสร็จปุ๊บเสียงมันออกมาเครื่อง Mac ก็เหมือนว่าเราเสียบสาย นะฮะ
ขอโทษด้วย พาทสลาคุณมอง
<laughs> ดี Siri มันติดเหมือนเราเสียบสายตัว 3.5 มิลใช่ไหมครับเพราะว่าบางทีเราเวลาเราฟังเพลงอยู่ใน YouTube อยู่ดีๆเราไปดึงสายออกเงี้ยเสียงมันก็จะมาดังที่นี่ นี่ก็คือเขาทุกอย่างจะทำพยายามให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ ถึงแม้มันจะใช้การเชื่อมต่อแบบไร้สายก็ตามเนี่ยครับ ก็คือเป็นข้อดี ที่อยากจะนำเสนอนะครับผม